ครับช้างจอดกันระนาวเห็นไหมครับ วันหนึ่งสามเที่ยวสองเที่ยวสามรอบนะครับ แล้วก็อุ้มท้อง อากาศดีครับ อากาศดีวันนี้ สไตล์ของเราก็คือ จะคงไว้แบบชีวิตพื้นๆบ้านๆนะครับ แบบที่มีเป็นสัดส่วน อ่าทำเป็นหรูหราแบบอ่า สะอาดเรียบร้อยก็คือเราพยายามจะสื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้าง ว่าจริงๆมันอยู่ยังไงนะครับนะครับ นิดๆหน่อยๆกำลังนั่งทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยครับนะครับ นี่ครับกำลังถักโซ่ถักอะไรก็ตามเรื่องตามราวเวลาว่างยามว่างนะครับนะครับ นะครับ การถักนะครับ ถักเป็นหรือไม่นะครับ ต้องศึกษานะครับ ถักเชือกเข้านะครับ กว่าจะได้มาแบบนี้ นะครับ กว่าจะได้มาแบบนี้ สวยงามแบบนี้นะครับ คุณรู้ไหมมันยากเย็นขนาดไหน คุณถักเป็นหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ควรศึกษาคือคือควรที่จะศึกษา ตรงนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่า มาคอยแบบมึงผูกแบบนั้น ช้างมันทรมานช้างมันกินได้เหรอนะครับ มึงขึ้นมึงกูนะครับ มึงคือใครวะนะครับ มึงยิ่งใหญ่มาจากไหนวะ แม่งเก่งแต่ในคอมเมนต์คนอื่นเหี้ย เนื้อเหี้ยยังมียังมีประโยชน์กว่ายังเนื้อเนื้อเนื้อตัวเงินตัวทองยังเป็นอาหารของคนได้ครับ แต่พวกนี้แม่ง ทั้งมันสมองแล้วก็ความคิดยังไม่มีไม่เป็นประโยชน์ต่อ ต่อต่อใครเลยต่อคนอื่นเลยนะครับ ไม่ได้ด่านะ แต่ว่าพยายามพูดให้เห็นภาพด้วยความเป็นจริงนะครับ ผมไม่ด่าใครอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า หนักมาก็จะ อธิบายให้ให้ฟังด้วยคำพูดที่ ฮะ บัตร ไม่เมื่อกี้ตั้งอยู่ตรงนั้น พี่เลือกไปนี่คือ นะครับ ไม่ต้องซักซักเลยมันมันต้องไปซักแล้วบัตรไอ้แดงนี่ อืม อือหือ ว่าแล้วว่าทำไมหลังคาน่ะต้องตัดออกว่ะ อืม ซักซักซัก พอฝนมาครับ ความเขียว กับต้นไม้ดอกไม้อะไรก็สวยงามขึ้นมาทันทีนะครับ แดงฉ่ำเชียวดอกชบา ร้อนครับ อากาศร้อน นี่ครับ วันที่ท้องฟ้าแจ่มใสก็จะประมาณนี้ครับนะครับ ซีวิวทิวทัศน์ของบ้านเรานะครับ สวยงามไหมครับ ก็พอดูได้ครับ ก็อากาศดีก็มีแต่แขกลูกค้านะครับ เขาเรียกว่า walk in หรือว่าลูกค้าที่มาเองครับ ไม่ได้ผ่านการจองผ่านบริษัทมาอย่างใดจองตรงกับเรา หรือขึ้นมาซื้อโปรแกรมที่นี่โดยตรงครับนะครับ รถมาแล้วครับนะครับอีกหนึ่งคันครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ไม่ได้มีเวลาออกไปไหนนะครับ ก็ ออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับไปเจอช้าง ที่ไหนมุมไหนนะครับในสายทีมงานของเราเนี่ย ผมก็จะถ่ายให้ชมให้ดูนะครับว่านี่คืออีกวิถีชีวิตอีกมุมหนึ่งของคนเลี้ยงช้างนะครับ อยู่ทางภาคใต้ภาคเหนืออะไรก็ตามแต่นะครับนะครับ ก็จะถ่ายมาให้ชมให้ดูกันนะครับ ว่าการที่ว่าความความจริงของการเลี้ยงมันอยู่ยังไงนะครับ นี่คือการ เอ่อ เลี้ยงช้างจริงๆนะอีกมุมหนึ่งนะที่ทุกคนไม่เคยได้รู้ได้สัมผัสได้ชมนะครับ อันนี้ก็มุมของธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับ แต่มุม เยอะแยะไม่ได้มีมุมนี้มุมเดียวนะครับ ของการเลี้ยงช้างนะครับ ครับ รถตู้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ไอ้ยอง นี่ลูกตอนี่แก่แล้วนี่ยอง ลูกตอแก่แล้วยุ่งเออ นี่อย่างสีเกี้ยวมานี่ นี่ว่ามันเกี้ยวอะไรมา อย่างอ่อนเลยใช่ไหม ยังเม็ดยังไม่ตึงทีนะ เมื่อลูกค้าเดินชมนะครับ ลูกค้าก็เดินชม ความเป็นบ้านๆ ความเป็นบ้านๆ นะครับนี่คือลูกค้านะครับ เดินมาครับนี่คือการเปิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปิดนะครับ ปิดกันตายนะครับ ตรงนู้นก็ห้ามตรงนี้ก็ห้ามนะครับแบ่งเป็นโซนนะครับให้ลูกค้าดูคือเราขี้เกียจทำนะครับเราขี้เกียจทำเราก็เลยเปิดเลยนะครับเปิดความเป็นจริงให้เห็นเลยนะครับที่คุณหลบซ่อนอยู่คืออะไรนะครับ ที่คุณกำลัง ปิดบังอยู่คืออะไรนะครับนะครับ มันมันเหนื่อยมันเสียเวลานะครับที่ปกปิดความจริงนะครับให้ ให้คนอื่นรู้ว่าที่นี่คือคือเป็นการเลี้ยงช้างที่ดีเป็นการไม่ทรมานช้างนะครับแต่ความอึดอัดอยู่ที่ควานนะครับ คือความอึดอัดอยู่ที่ควานนะครับถ้าเกิดว่าช้างดื้อช้างทำกันนะครับนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วทำไงครับนะครับช้างขาหักควานขาหักลูกค้านะครับเข้าโรงพยาบาลทำไงครับนะครับ นะครับ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆอยู่แบบนี้ครับนะครับ วันทั้งวันนะครับ ต้าเชี่ยง ไทยแลนด์เซช้าง ช้าง ไชน่าต้าเชี่ยงไหม